JK โนสวัสดีค่ะ บ้านสวยๆ บรรยากาศในฝันที่หลายๆท่านต้องการนะคะ แปลงนี้บ้านสวนพร้อมที่ดินค่ะ เป็นบ้านหลังใหม่นะคะ พร้อมที่ดินขนาด 1 ไร่ ราคา 2,490,000 บาทค่ะ สร้างบรรยากาศให้ท่านได้เข้าอยู่ได้เลยนะคะกำลังจัดสวนเพิ่มเติมค่ะ อยู่ใกล้ตลาดนัด 1 กิโลเมตรนะคะ มีบ้านพักด้วย ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ครัว มีห้องครัว มีระเบียงทางเดิน มีห้องโถง มีที่จอดรถนะคะ แถมแอร์ 3 ตัว แถมเครื่องทำน้ำอุ่น 2 ตัว แถมปั๊มน้ำ และแทงน้ำด้วยค่ะ บ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ จัดไว้อย่างลงตัวเลยค่ะ สามารถเข้าพักอาศัยได้เลยนะคะ เนื้อที่ขนาด 1 ไร่ อยู่ที่ตำบลหนองราชวัตร อำเภอหนองยะไซ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อยู่ห่างจากวัดหนองทราย 1 กิโลเมตร อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้โรงเรียนค่ะ ทำเลสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ ไม่เหงา ไม่เปล่าเปลี่ยว ไม่วุ่นวาย และไม่แออัดค่ะ สนใจสามารถนัดชมแปลงจริงได้นะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ทักคุยกันได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป เป็นเบอร์โทรผู้ขายนะคะ JK โนใส่ไว้ให้ทั้งหมด เพราะทางเราเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ